โรงเรียนบ้านวังเพลิง เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง เข้าร่วมโครงการสุขาดีมีความสุข และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข ภายใต้การบริหารงานของนายทรงกฎเอี่ยมบัว ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางปิยพร พิมพาพร รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนนักเรียนจากคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านวังเพลิง พวกเราคิดว่าห้องน้ำมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราต้องใช้เป็นประจำทุกวันครับ
ดังนั้นเราจึงต้องรักษาความสะอาดให้ถูกสุขอนามัยอยู่ตลอดเวลา ตามเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก ห้าสค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สะอาด การรักษาความสะอาดอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ พื้นที่ห้องน้ำภายในและภายนอก ต้องแห้ง และมีกลิ่นหอมน่าใช้
สะดวก การซ่อมแซมบำรุงประตู ช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและจัดวางสิ่งของต่างต่างให้เป็นระเบียบ
สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย
สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีสภาพที่น่าใช้งาน และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้งาน
สวยงาม จัดสภาพทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความน่าประทับใจต่อผู้มาใช้บริการ
สุขาดี มีความสุข นักเรียนครูยิ้มได้ ถูกใจห้องน้ำสะอาด โรงเรียนบ้านวังเพลิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ขอบคุณค่ะ